เนี่ยฮะ
อย่างดับไม่ได้ไฟมันต้องตัดไฟ
ใช่ไหมพี่ผมได้ยินแว่วๆ
น้ำไม่ได้
ผมเนี่ยไปเห็นมาหลายที่แล้วเขาบอกว่า เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ อย่าเอาน้ำไปสาด เพราะว่าถ้าพี่เอาน้ำไปสาดแล้วไฟมันจะดูด ผมก็ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อแล้วผมก็โดนโจมตีเยอะผมทำคลิปมาด้วยโพสต์ไปด้วย แล้วก็โดนโจมตีเยอะก็คือสายไฟเก่าๆที่บ้านพี่มันเกิดอาการ โหลดเยอะเกินไปหรือว่าเก่าแล้วมันเริ่มไฟไหม้แบบนี้ ที่บ้านพี่ถ้าไม่เกิน3 นาทีแรก การตัดกระแสไฟเพียงอย่างเดียวก็สามารถที่จะดับไฟได้โดยที่พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย นะก็คือถ้าพี่มีคัทเอาท์ก็ตามแต่เบรกเกอร์ก็ตามแต่หรือว่าชักปลั๊กได้นะแล้วแต่ พี่จะตัดไฟแบบไหนก็เรื่องของพี่ กระซัง ก็พยายามอย่าให้มันมีกระแสไฟฟ้าอย่างผมเนี่ยสมมติว่าผมตัดกระแสไฟฟ้าเป็นแอร์นะส่วนใหญ่แอร์มีตัวนี้นะ ผมตัดปุ๊บแค่นั้นเอง ตั้งสติอย่างเดียวนะอย่ามัวแต่วิ่งวนจน ไฟไหม้ นะเห็นไหมมันดับแล้ว ก็คือเชื้อเพลิงมันยังคายไอไม่เต็มที่อ่ะแต่ว่ามันเป็นเปลวมาแล้ว นะแต่มันเป็นเปลวแต่ว่ามันยังไม่ได้กินเนื้อไม้เวลาทดสอบมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ย เขาใช้ไม้ ที่อบแห้งแล้วก็จุดไฟ ให้มัน free burn เต็มที่เลย free burn ของเขาอยู่ประมาณนาทีกว่าให้มันเข้าเนื้อไม้เอาล่ะทีนี้ แม้ว่าท่านมีถังดับเพลิง แม้ว่าท่านมีถังดับเพลิงจะเป็นถังดับเพลิงชนิดไหนก็ตามแต่วันนี้ผมไม่ฉีด CO2 เดียวเนาะเดี๋ยวโรงเรียนเขาเลอะเมื่อเช้าผมคุยเพิ่งภาษีไป200,000 กว่าบาท ผมก็เลยพยายามเลี่ยงออกข้างนอกไม่ไปยุ่งเขานะก็มาทุกปีที่นี่เอาพี่คุณป๋าลองเอาถังดับเพลิงฉีดดู ลองดูนะ ฉีด ก็ดับไหมเอาให้ดับ ก็ดับไหม ดับไหมครับ มันดับนะแม้ว่ามันดับพี่หยุดฉีดมันก็ลุกขึ้นมาใหม่อย่างที่ผมพูดไงมันเป็นไฟประเภท A แล้วกระแสไฟฟ้าไม่ได้ตัด เอาลองดูอีกทีดิ
ที
ถ้า
ได้แน่นอน
เอาอีกที อันนี้ให้ใช่ไหมนี่
ให้เลย
อ๋อครับ เอาล่ะมีอะไรที่เกี่ยวกันขึ้นนะได้โอเค
เอาครับ
คือ CO2 เนี่ยมันเป็นเครื่องดับเพลิงที่มันมีแรงดันค่อนข้างสูงนะฉีดไปนะสายไฟผมก็กระเด็นนะฉีดถ้าพี่ไปฉีดไฟประเภท A พวกไม้พวกกระดาษที่มันกองอยู่เนี่ยกระจายหมดเลยนะ กระจายเอาล่ะทีนี้วิธีการก็คือต้องตัดกระแสไฟฟ้า จะตัดแบบไหน
ดึงเบรกเกอร์ลง
การตัดกระแสไฟฟ้าพี่จะเอาเบรกเกอร์คัทเอาท์หรือว่าชักปลั๊ก ชักปลั๊กก็ได้เยี่ยมมาก มีใครคิดจะ เอาตัวสะพานไฟนะผมเรียกสะพานไฟเนาะ ใครจะไปตัดกระแสไฟฟ้าตรงนี้ก่อนมั่งยกมือ
ตอนแรกคิดว่าจะตัดตัวนี้
คิดแบบนั้นแล้วทำไมเปลี่ยนความคิดครับ
เพราะว่าก็เมื่อกี้ที่พี่อธิบายควรจะตัดที่ตัวนี้ก่อน
โอเค แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดที่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่มีปลั๊ก
ก็ต้องตัดเอา
คัทเอาท์เนาะคัทเอาท์ที่บ้านพี่อยู่ตรงไหน
ตรง อยู่
แต่ทุกวันนี้มันมี safety cut แล้วล่ะแต่ผมถามย้อนยุคไปหน่อยว่าคัทเอาท์ที่บ้านพี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน
หัวเสา
หัวเสาข้างบนชั้นสองบ้านคือสูงแค่ มันสูงมากเป็นบ้านชั้นแม้ว่าเป็นบ้านชั้นเดียวก็ตามแต่ไฟไหม้ในห้องครัวคัทเอาท์อยู่ไกลจากห้องครัวสมมตินะมันอยู่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุ แล้วพี่มาถึงปุ๊บสูงจังก็เอาเก้าอี้มาเอามางอยรู้จักคำว่างอยไหมหรือว่าการยืนบนเก้าอี้ต่อตัวขึ้นไปให้มันสูงเพื่อที่จะสับได้พอสับได้ปุ๊บ ปั๊บพอสับเสร็จปุ๊บอะไรเกิดขึ้นครับ ไฟไหม้ไฟดับทั้งบ้านเลย โอ้ยไฟไหม้ตอน3 ทุ่มเอาพี่ไปตัดไอ้ตัวเนี้ยดับทั้งหลังเลยนะ พอดับทั้งหลัง
ทำมาไม่แน่
ทำอะไรไง
ตกใจจะรีบไปดับไฟก็ตกเก้าอี้ก่อน พอตกใจแล้วตกเก้าอี้ไงไม่ตั้งสติคนที่ ตื่นเต้นในอารมณ์นั้นๆผมเชื่อว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ดังนั้นการควบคุมสติอารมณ์เนี่ยสำคัญมาก นะตั้งสติให้ดีผมขออันนี้เป็นอันสุดท้ายนะในการตัดกระแสไฟฟ้าเนาะ ถ้าทำอย่างอื่นได้ทำไปมีอย่างนี้ได้ก็ดี เอาล่ะทีนี้ ถังดับเพลิงที่บ้านพี่อาจจะไม่มี ถ้าผมมีน้ำสักอันหนึ่ง นี่อย่างที่คุณพี่คนนี้นะครับก็บอกไว้นี่น้ำดื่มเนาะเพิ่งเปิดดื่มโชว์เลย ไม่มีอะไรแอบแฝง
เขียนเชิญช่วยเหลือด้วยครับ
พี่มา เอาอีกแล้วพี่สวยสุดแล้วตอนนี้ ยืนตรงนี้นะครับทำท่าเหมือนจะถีบนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็เอาตรงนี้นะอย่าตรงนี้มันบอบบางตรงนี้มันจะหนาหน่อย นะ ถ้าถีบพี่ต้องทำงี้นะ
อ้าวเขาแรงเขาดีนะ
อกขึ้นก่อนแล้วก็ถีบนะเอาดีๆ
แรงเขาดีนะเดี๋ยวจะโพกหักนะ
เอาดีๆนะผมมายืนตรงนี้ดีกว่าพี่ยืนตรงนี้จะได้ถนัด
ช่างภาพจับไปด้วยครับยืนยัน
เอานะ
เปลี่ยนกระโปรงเลย
ว้ายพี่เอาพี่เอา
ถ่ายรูปไว้ป๋าดู
เอาพี่เอา ผมไม่กล้า ผมต้องมีลูกเต้าที่คอยดูแล
นี่ลูกสามนี่ลูกสาม
เอาลูกสาวครับ
ลูกสามคน
ลูกสามเอาลูกสามก็หมดห่วงแล้วเอากล้าดู
ยังเล็กอยู่
เอาถ้าพี่ไม่กล้าเกาะแขนผมไว้แน่นๆเอาตรงนี้ตรงนี้ เกาะเหอะ เกาะเอาสิ เอาอย่างนี้ขออนุญาตได้อ่างหน่อย โอ้ทำไมสั่นน่ะมันลงไปแล้วนี่ เอาทีนี้ทำเอง ลองดูเอาไม่เป็นไรถ้าเป็นไรเดี๋ยวผมให้โรงเรียนเขาทำอนุสาวรีย์ที่ตั้งไว้ข้างหน้าเนี่ย เอาลองดู ดับยัง ดูดไหม แล้วทำไมใครต่อใครก็ไปสอนดับเพลิงว่าอย่าเอาน้ำไปสาดไฟมันดูดนี่ คือมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะเอางี้อธิบายให้ฟังคนที่อัดวีดีโอก็อัดให้จบเด้อ เดี๋ยวมันจะเข้าใจกันผิด น้ำเนี่ยมันสาดดับได้ผมไม่เคยเห็นน้ำที่ไหนมันจะกระโดดไฟฟ้ามันจะกระโดดเข้าหาคนหรอกเพราะที่บ้านพี่ก็ไม่มีถังดับเพลิงไม่มีถังดับเพลิง แต่สิ่งที่เขาบอกว่าห้ามเอาน้ำสาดดับเพราะอะไรเพราะน้ำเป็นสื่อของแสงไฟฟ้าแต่ตอนที่พี่ตกใจพี่สาดเข้าไปปุ๊บน้ำที่อยู่ในบ้านพี่เนี่ยพี่เผลอเหยียบเป็นไงครับ มันดูดครับตอนนี้มันยังมีกระแสไฟฟ้าผมจะไม่เหยียบมันไงผมจะไม่ไปยุ่งไปแตะกับมันไง ดังนั้นคนที่มีอารามตกใจควบคุมตัวเองไม่ได้เวลาไฟดูดไฟช็อตไฟรั่วมีกระแสไฟฟ้าแล้วน้ำไปเนี่ยเผลอไปเหยียบเนี่ยมันอันตรายเขาก็เลยป้องกันไว้ก่อนข้างถังดับเพลิงลายถังที่มีส่วนผสมของน้ำเขาเลยบอกว่า ห้ามฉีดไฟฟ้าโดยเด็ดขาดตัดปัญหาดีกว่าเขาเตือนไว้ไม่ให้พี่ไปทำมันแต่ถ้าพี่คุมสติได้พี่จะปล่อยให้บ้านพี่ไฟไหม้ไหม บ้านซื้อหลังหนึ่ง3 ล้านบาท ไฟไหม้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า โทรเรียกรถดับเพลิงวิ่งไปหาถังดับเพลิงที่ไหนก็ไม่มี นั่งเฝ้าโอ้ยมันไหลรถดับเพลิงจะมามันคือนานมาแท้ ไม่ต้องไปหวังแล้วครับเนี่ยมันหน่วงได้นานกว่า CO2 เมื่อกี้ฉีดไปปุ๊บพอหยุดฉีดมันลุกขึ้นมาใหม่เคมีก็เหมือนกันนะแต่ถ้าใช้น้ำเห็นไหมมันหน่วงกว่ามันจะลามกว่ามันจะคายไอกว่าจะลุกขึ้นมาใหม่ นะมันเป็นอย่างนั้นไง
แต่ สมมุติว่าถ้าสมมติว่าเรามีดับเพลิงแล้วเราเอาไปฉีดอ่ะ
แต่ ก็ได้ครับแต่ต้องตัดกระแสไฟฟ้าแต่ถ้าในกรณีที่พี่เอาน้ำสาดแล้วบอกว่าฉันตัดกระแสไฟฟ้าไม่ได้แต่ฉัน
ก็ได้เหรอ ซึ่งแบบ
เอาลาดไปเนี่ย
เอาดับเพลิงค่ะ
มันหน่วงการจุดติดขึ้นมาใหม่ได้นานพอสมควร ดังนั้นถังดับเพลิงที่บอกว่า ถังเขียว ฉีดพวก อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้มันก็เป็นตัวเลือก เพราะมันลดความเป็นสื่อของสายไฟฟ้านะถังสีเขียวเงี้ยเขาผลิตมาทำไมผลิตมาเพื่อเป็นตัวเลือก นะเป็นตัวเลือกให้พี่ว่าถ้าวันนี้ พี่มีทุนทรัพย์พอที่จะซื้อ พี่ฉีดไปแล้วเผลอไปเหยียบอันนี้รองเท้าผม safety พี่เหยียบมันก็ไม่ดูด นะมันก็ไม่ดูดแต่ถ้า พี่อยู่ในบ้านรองเท้าไม่ใส่แต่น้ำที่ หลังจากการที่พี่ฉีดน้ำยาดับเพลิงตัวที่มันเป็น สูตรเคมีสูตรน้ำอ่ะที่บอกลดความเป็นสื่อของสายไฟฟ้าพี่ก็เหยียบได้ แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะไม่รู้ยี่ห้อไหนแต่นี่มันเยอะ ดังนั้นทางที่ดีก็คือสตินะสติเวลา เนี่ยพี่ก็ยังถูกปลูกฝังมาว่าเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวไฟมันดูดใช่ไหมพี่ก็ถูกปลูกฝังมาแต่บางคนทราบพี่น่าจะเป็น safety ใช่ไหมเป็น safety ก็บางคนหลายคนก็ศึกษาก็รู้
แต่ยังไงก็ตัดไฟก่อนอยู่ดี
ต้องตัดไฟครับต้องตัดไฟถ้างั้นพี่ ก็ ดับไฟไม่ได้ถ้าไม่ตัดกระแสไฟฟ้าในแผนเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เขาจะแบ่งแยกเลยว่าผู้อำนวยการดับเพลิงแผนกช่าง นะใครตัดกระแสไฟฟ้านะใครเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บใครดับเพลิง นะใครกินใครใช้ใครช่วยใครอะไรต่างๆนานามันมีแผนแต่ถ้าพี่ไม่ตัดมันก็ไม่ได้คือผมกำลังจะบอกว่าการที่พี่ใช้น้ำในขณะที่พี่ตัดกระแสไฟฟ้าไม่ได้โดยฉับพลัน พี่สามารถใช้น้ำสาดไปก่อนเพื่อหน่วงเวลาการลุกลามของเปลวเพลิง แล้วพี่ก็พยายามไปหาที่ตัดไฟซะแต่การตัดไฟผมจะไม่มายุ่งตรงนี้แล้วนะมันชื้นแล้วนะผมก็ไปหาที่อื่นเช่นถ้าพี่ตัดด้วย ระบบมันไม่ได้ไม่มีปลั๊กไม่มีอะไร พี่โทรเรียกการไฟฟ้าได้ไหมตัดเมนใหญ่เลยนะเอาน้ำสาดไปเหมือนกันแก๊สเดี๋ยวผมทำให้ดู เมื่อกี้ผมลืมลองเอาน้ำมากระป๋องนี้ ลองดูนะว่าเอาน้ำ